สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับจะมี พระเครื่องพร้อมวัตถุมงคลและแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 66 มาฝากครับทุกท่านครับ ครับนี่ก็เป็น พระเครื่อง และวัตถุมงคล ต่างๆนะครับเป็นบางส่วนนะครับ อยากให้ดูให้ชมนะครับแต่ว่าแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะเป็น พระแท้หรือพระเก๊นะครับ ดูไม่เก่งแต่ก็ด้วยใจรักใจศรัทธานะครับ บูชาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งเป็นพระบ้านๆนะครับพระตาม ชนบทนะครับ นี่ครับผม บางท่านก็บอกว่าเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับของสมเด็จวัดเจตชัยโยนะครับ จะเท็จจริงประการใดนะครับแอดก็ ไม่ค่อยเก่งไม่เก่งเรื่องนี้นะครับก็อยากให้ดูให้ชมก่อนที่ จะได้ชมตัวเลขแนวทางนะครับในงวด วันที่ 2 พฤษภาคม 66 นะครับ เพื่อไม่ให้ FC เบื่อนะครับก็ชมพระเครื่องไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยนะครับ นี่ครับ จะเท็จจริงประการใดจะแท้หรือเก๊ ก็ไม่อาจรู้ได้นะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับอ๋อ กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ มือก็สั่นนะครับแดดก็ร้อนนะครับบรรยากาศร้อนอบอ้าวนะครับ พี่น้อง มือก็สั่นเอา มือก็สั่นนะครับ โอ้ย กล้องส่องพระก็มีชัดเจนนะครับเอา ดูตาเปล่าดีกว่านะครับดูตาเปล่านะครับ ด้วยใจรักใจศรัทธาเอาไว้บูชานะครับ ซึ่งได้มาจาก หลวงปู่หลวงตานะครับเพราะว่าแอดชอบไปทำบุญนะครับ ก็บูชามาจาก หลวงปู่หลวงตานะครับ ท่านบอกว่าเก็บไว้นานแล้วนะครับ ท่านบอกว่าอยากจะให้มี คนเอาไปเก็บรักษาไว้นะครับแอดก็เลยบูชามานะครับ สมเด็จวัดเจตชัยโยนะครับ แต่แอดไม่เก่งเรื่องนี้นะครับก็อยากจะให้ FC ได้ดูได้ชมนะครับ ก็เลยนำมาให้ดูให้ชม ก่อนที่จะชมตัวเลขแนวทางนะครับ นี่ครับ เป็นพระบ้านๆตามชนบทนะครับ บางองค์ก็จะได้มาจากพระธุดงค์บ้างนะครับ หลวงปู่หลวงตาตามวัดบ้างนะครับ ท่านอายุแก่แล้วท่านบอกว่าให้ เอาไปเก็บไว้บูชาเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ จะเป็นคนรุ่นนะครับนี่ครับ ดูแล้วน่าจะเก่าพอสมควรนะครับเพราะว่าหลวงตาท่านก็อายุ 70-80 แล้วนะครับ70 กว่า 80 แล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้ หูก็หักไปซะแล้วนะครับ หูห่วง หักไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะได้จาก พระตาม สำนักสงฆ์ต่างๆมาเก็บไว้อนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานได้ดูได้ชมต่อๆไปนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่า รุ่นไหนแท้รุ่นไหนเก๊นะครับ ก็มาดูให้ดูให้ชม นะครับจะเป็นไอ้ไข่ หรือว่า เป็นพระกรุนะครับหรือว่า เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวง พ่อคูณปริสุทธโธ พระอาจารย์ ต่างๆตามวัดต่างๆนะครับอ๋อนี่ครับนี่ไม่รู้ว่าจะเก๊หรือแท้อีกนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนครนะครับแต่ก็ด้วยใจศรัทธานะครับ ก็เก็บมาไว้บูชานะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ ถึงจะแท้หรือเก๊เราก็ นับถือด้วยความศรัทธานะครับ เป็น รุ่นทอสร้างนะครับ อ๋อขอโทษขออภัยนะครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับไม่โฟกัสเลยนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัดถ้ำขามแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะหลายๆองค์นะครับ หลวงปู่หลวงตาให้บูชาไว้นะครับ อย่างเช่นอยู่ในไหนะครับ อยู่ในไหโบราณนี้ก็มีนะครับเป็น พระ เล็กๆนะครับ นี่ครับเป็นพระองค์เล็กๆนะครับ พิมพ์เล็กนะครับจะเป็นพระรอด แล้วก็พระมหาอุปคุต พระรอดพิมพ์ เล็กนะครับ จะเป็น น่าจะเป็นดินนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ก็คงจะนานพอสมควรนะครับจะเป็นคล้ายๆหิน นะครับ คล้ายๆหินศิลาแลงนะครับแล้วก็จะมีคราบ สนิมนะครับ จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับกับอยู่ที่ไหนะครับนี่ครับ ไหแล้วก็องค์พระนะครับจะเป็น น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นกรุเป็นขระนะครับ จะมี อะไรแวบๆแบมๆนะครับเป็น ไม่รู้ว่าจะเป็น แร่อะไรนะครับแอดก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับผม จะเป็นพระรอดพิมพ์เล็กนะครับ แข็งนะครับเนื้อจะแข็งคล้ายๆหินนะครับแต่น่าจะเป็นดิน นะครับน่าจะเป็นเนื้อดิน นะครับเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมตัวเลขแนวทางกัน ใน ช่วงสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวเลขแนวทางนะครับ2 พค 2566นะครับ507 04ตัวกันคือ24นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านนะครับผม ถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่2 พค 66ไว้นะครับทางช่อง สนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ การตัดสินใจเป็นของ ทุกๆท่านนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องนะครับ สำหรับท่านที่ชอบพระเครื่องนะครับหรือว่า ชอบแนวทางรัฐบาลนะครับก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขอลาพาจากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและมีโชคมีลาภ ไปพร้อมๆกันในงวด 2 พค 66 นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆคนทุกๆคนครับผม